มาสวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนเลยครับวันนี้ก็มาอยู่กับ Q Unbox กันในช่อง Qmoneymentor กันอีกเช่นเคยนะครับผมและวันนี้นะครับผมจะมาแจกอีกหนึ่งเทคนิคนะครับหลายๆคนรู้ไหมครับว่าตอนนี้ครับเราสามารถให้ AI มาเป็นนางแบบถ่ายภาพกับเสื้อผ้าให้กับเราโดยที่เราไม่ต้องลงทุนแม้แต่บาทเดียวคุณก็สามารถได้ภาพสวยๆแบบนี้ครับ โคตรเจ๋งเลยใช่ไหมครับผมและคุณยังสามารถเอาภาพต่างๆเหล่านี้นะครับไปสร้างรายได้บน TikTok แบบนายหน้า Affiliate หรือแบบร้านค้าได้เลยครับผมหลายๆคนเริ่มสงสัยแล้วใช่ไหมครับว่าต้องทำยังไงแต่ก่อนที่จะไปฟังเนี่ยก็อย่าลืมไปติดตามนะครับ1แฟนเพจนะครับนั่นก็คือแฟนเพจของ Qmoneymentor ครับผมนี่เลยนะครับแล้วก็ TikTok ครับ Qmoneymentor/QMM นั่นเองนะครับก็ขอฝากทั้ง 2 ช่องทางไว้ในอ้อมอกอ้อมใจเพราะว่า 2 ช่องทางนี้เนี่ยผมลงคลิปแบบทุกวันเลยนะเพราะว่าถ้าผมลงคลิปใน YouTube ทุกวันเนี่ยมันอาจจะลด engagement ของคิวไงคิวก็เลยลงทุกวันติดกันไม่ได้นะครับและเพื่อไม่ให้การเสียเวลาครับไปรับชมกันครับผม มาแล้วตอนนี้เราก็มาอยู่ในหน้าจอมือถือแล้วนะทุกคนก่อนอื่นนะครับแอปที่เราต้องมีเลยนะครับผมในคลิปนี้เลยนะครับผมนั่นก็คือพระเอกของเราก็คือ CapCut นะครับแล้วก็ TikTok ที่เราจะเอารูปนางแบบเนี่ยเอาไปโพสต์ขายสินค้าเมื่อแปะตะกร้าหรือว่าเป็นสินค้าของตัวเองก็ได้นะรวมไปถึงไอ้รูปนางแบบตัวนี้เนี่ยที่เราได้มานะครับคุณถ้าเกิดเป็นเจ้าของสินค้านะครับหรือว่าไม่ใช่เจ้าของสินค้าก็แล้วแต่แปะพวกลิงก์ Affiliate Lazada Shopee เนี่ยก็ไปโพสต์ที่ต่างๆได้เช่นกันนะครับผมโอเคนะครับเรากดเข้าไปใน CapCut ครับผมอันนี้นะครับก็จะมีหมวดต่างๆให้เราเลือกเยอะแยะมากมายนะครับกดตัวคำว่าขยายครับนี่นะครับก็จะมีคำว่าโมเดล AI ตรงนี้ขึ้นมานะครับผมถ้าเกิดใครไม่มีเนี่ยคิวแนะนำให้อัปเดตตัวของ CapCut ก่อนนะครับจากนั้นเนี่ยพอเราเข้าไปนะครับก็จะเจอหน้าตาลักษณะนี้นะครับผมแบบนี้นะโอเคนะครับก็จะมีโมเดลให้เราเลือกนะครับผมหลากหลายคนเลยนะครับว่าชอบหน้าตาแบบไหนขายชุดผู้หญิงผู้ชายเนี่ยคุณก็สามารถที่จะ add ตัวของโมเดล AI ตัวนี้เข้าไปได้เลยครับผมเลือกเป็นคนนี้แล้วกันนะนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะ สวยนะทุกคนสวยมากเลยนะโอเคจากนั้นนะครับเราก็ติ๊กถูกไปครับ เราก็จะได้ลักษณะนี้มานะครับผม ก็จะมีนะครับให้เราเลือกว่าทั้งหมดนะครับผมแล้วก็มีชุดท่อนบนนะครับแล้วก็ชุดเดทนั่นเองนะสำหรับใครนะครับที่ไม่มีตัวโมเดลสินค้านะครับตัวนี้จะมีให้ทดลอง3ชุดก่อนนะครับผม นะครับโอเคนะครับหลังจากที่เราได้โมเดล AI มาแล้วนะเราก็จะทำการเพิ่มสินค้าของเราเข้าไปนั่นเองนะครับผมหรือเพิ่มเสื้อของเราเข้าไปนั่นเองนะซึ่ง คิวจะแนะนำแบบนี้นะครับผมอันนี้คิวขอยกตัวอย่างใน Google ก่อนนะครับผมเสื้อที่เราไปเอามานะครับไม่ว่าจะเป็นในตะกร้า TikTok Shop นะครับ ภาพที่ควรจะเป็นเนี่ยอยากให้ได้เป็นเสื้อกับภาพพื้นหลังขาวๆไปเลยนะครับผมสมมุติคุณได้เสื้อสีขาวมาพื้นหลังก็ต้องแบบตัดเป็นสีดำไปเลยเพราะว่าตัวโปรแกรมเนี่ยจะได้แยกตัวของสินค้าออกมาได้นะครับผมถ้าแบบนี้นะครับแบบนี้เดี๋ยวให้คนตัดต่อขึ้นดูแบบนี้คิวจะไม่แนะนำนะครับเพราะว่าเอามาตัดแล้วมันจะใช้ไม่ได้นั่นเองนะครับโอเคนะครับผมเราก็ทำการบวกเข้าไปได้เลยนะ นี่นะครับคิวก็จะใช้เป็นตัว อันนี้ให้ทุกคนได้ดูแล้วกันนะเราก็จะไปแคปมานะ อันนี้ทำในโคมให้ดูก่อนหนึ่งรอบแล้วกันนะครับแบบช้าๆเนาะสำหรับคนที่ตามไม่ทันนะครับ คิวเข้าใจเลย โอเคนะครับอันนี้กลับไปก่อนถ้าเรายังไม่เห็นเสื้อกดบวกอีกหนึ่งครั้งครับแล้วก็ใส่เสื้อเราเข้าไปกดเพิ่มด้านล่างครับผม นะครับแบบนี้นะครับก็ถือว่ารองรับถ้าแบบนี้เนี่ยไม่รองรับนั่นเองนะครับ หลังจากที่เราได้เสื้อมาแล้วนะครับเราก็ไปเลือกท่าโพสนะครับเราอยากให้เขาโพสท่าไหนเนี่ยคุณก็สามารถเลือกได้เลยนะเอาคิวแค่2ท่านี้แล้วกันเนาะนะครับแล้วเราก็กดสร้างไปได้เลยนะครับ รอการ generate สักแป๊บหนึ่งนะครับผมเราก็ได้ภาพนางแบบสวยๆแบบนี้มาใช้งานแล้วนั่นเองนะครับผมเห็นไหมครับ ใส่เป็นเสื้อแบบ oversize เลยนะนะครับก็เปลี่ยนไปเลยนะครับ โอเคเราจะมาลองกันใน TikTok กันนะครับผม ก่อนอื่นนะครับเราก็เข้าไปใน TikTok นะครับจากนั้นเนี่ยเราก็เข้าไปในตัวของโปรไฟล์ของเรานะครับแล้วก็กดเข้าไปที่ตะกร้าของเรานะแล้วก็ไปเลือกที่ Tiktok Shop นั่นเองนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ทำการเพิ่มสินค้านะครับ และให้คุณเลือกเสื้อนั่นเองนะครับผม เสื้อหรือชุดเดทก็ได้นะครับผมแต่ในเงื่อนไขอย่างเช่นที่คิวบอกไปนะครับแบบข้างต้นเนี่ยมันจะชัดที่สุดและโอเคที่สุดนั่นเอง นะครับแบบนี้เนี่ยถ้าเกิดเป็นเสื้อขาวพื้นขาวเนี่ยตัว AI อาจจะแยกเสื้อไม่ออกนะครับถ้าเป็นเนี่ยเสื้อดำพื้นขาวเนี่ยอันนี้ได้นะครับผม นะครับเป็นเสื้อน้ำตาลก็ได้เดี๋ยวเราลองสีน้ำตาลกันนะครับเราก็แคปมาได้เลยนะ ปึ๊บ อันนี้ก็ตัดให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับเราก็เข้าไปในตัวของ AI model เหมือนเดิมนะครับ แล้วเราก็บวกเหมือนเดิมนะครับ เอาตัวสีน้ำตาลลงมา กดเพิ่มด้านล่างปึ๊บนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้ นะครับแล้วเราก็กดสร้างไปได้เลยนะครับอีกหนึ่งครั้ง รอ generate แป๊บนึงครับนะครับเห็นไหมเราก็ได้มาแล้วนะเสื้อใส่อยู่ในกางเกงนะทั้งสองแบบนะครับลักษณะนี้นะ สำหรับใครที่อยากได้ภาพนะครับก็กดส่งออกนะครับผมแล้วกดเสร็จสิ้นนะ หลังจากที่เราได้ภาพมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราจะเอาไปโพสต์เพื่อที่จะขายสินค้ายังไงนะครับผมโอเคนะครับคิวขอยกตัวอย่างเป็นสินค้าชิ้นนี้เลยแล้วกันนะครับก็กลับไปใน TikTok นะครับผมให้คุณกดโปรโมทสินค้าตัวนี้นะเพื่อที่จะบันทึกสินค้าตัวนี้ไว้นะครับค่าคอม25 บาทเลยนะค่าคอมเยอะนะครับผม หรือกดคัดลอกลิงก์ตัวนี้ก็ได้นะครับผมเดี๋ยวคิวบอกต่อนะคิวต้องเปลี่ยนช่องนิดนึงโอเคนะครับนี่ก็อยู่ในช่องของคิวแล้วเดี๋ยวเราทำการเพิ่มตัวรูปเมื่อกี้นะครับเข้าไปเพื่อจะสร้างรายได้บน TikTok นะครับผมแล้วกดอัปโหลดไปเลยนะครับผมปัจจุบันเนี่ยคิวต้องบอกก่อนว่า TikTok ในไทยเนี่ยไม่สามารถใช้รูปภาพแนบตะกร้าเหลืองได้นะแต่ในจีนแนบได้อันนี้ผมก็ยังงงๆอยู่เหมือนกันนะครับว่าอนาคตเนี่ยอาจจะทำได้เหมือนกับจีนหรือเปล่านะครับผมฉะนั้นแล้วครับรูปภาพเนี่ยเราอาจจะต้องเปลี่ยนเป็นวิดีโอก่อนนะ อันนี้สามารถทำได้หลากหลายรูปแบบ เดี๋ยวคิวจะให้ดูว่าหลากหลายรูปแบบที่เขาเปลี่ยนจากภาพเป็นวิดีโอเนี่ยมันมีแบบไหนที่ทำแล้วขายดีขายปังได้บ้าง แต่นี่คิวทำให้ดูแบบเบื้องต้นไปก่อนนะครับว่าเราจะเปลี่ยนภาพเป็นวิดีโอได้ยังไงนะ ซึ่งพอเป็นภาพเนี่ยเรากดถัดไปนะครับ แล้วเรากดแนบตะกร้าเหลืองเนี่ยมันแนบไม่ได้อยู่แล้วนะครับ โอเคนะครับ เรากดตรงคำว่า MV ตรงนี้ครับ ตัวนี้ครับมันจะเป็นฟังก์ชันอัตโนมัติของตัวของ TikTok นะครับที่จะทำให้รูปภาพของเราเนี่ยที่ปกติเนี่ยกลายเป็นวิดีโอนั่นเองนะครับนะครับ พอตัวภาพนี้กลายเป็นวิดีโอแล้วนะครับ มันก็จะสามารถที่จะขายสินค้าได้แล้วนั่นเองนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับตัวเสียงเนี่ยเสียงเพลงต้องใช้เสียงเพลงที่เป็นพาณิชย์ด้วยนั่นเองนะครับ โอเคครับ หลังจากที่เราใส่เพลงเชิงพาณิชย์เรียบร้อยนะครับ ก็สามารถเพิ่มลิงก์แล้วก็เพิ่มตัวของสินค้าเนี่ยเข้าไปได้เรียบร้อยแล้วนะ นี่นะครับ ตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องพยายามทำให้เขากดที่ตะกร้าสีเหลืองของเรานะสำหรับใครที่เคยทำนายหน้าอยู่แล้วก็น่าจะเข้าใจนะครับ แต่ถ้าเกิดใครไม่เคยทำนายหน้าเนี่ย ตรงนี้มันจะเป็นจุดที่ลูกค้าจะเข้ามาคลิกนะครับ ถ้าลูกค้าไม่คลิกตรงนี้เขาก็ซื้อของผ่านเราไม่ได้นะครับ ถ้าซื้อของผ่านเราไม่ได้เนี่ยเราก็จะไม่ได้กำไรนั่นเองสำหรับใครที่ไม่เคยเรียนรู้เรื่องนายหน้ามาก่อน ก็สามารถย้อนไปดูคลิปก่อนหน้านี้ของคิวได้เลยนะ คิวทำเป็น playlist ไว้เลยนะ ทุกคนสามารถเข้าไปดูได้นะครับ โอเค ตรงนี้เนี่ยเราก็ใส่พวกแคปชั่นแล้วก็ SEO ให้เรียบร้อยนะครับผมแล้วตรงนี้เราก็ใส่แฮชแท็กนะครับในการเรียกลูกค้านั่นเองนะครับผม ต่อมานะครับหลังจากที่เราใส่แฮชแท็กแคปชั่นเรียบร้อยนะคิวให้ลงมาดูด้านล่างครับตรงตัวเลือกเพิ่มเติมนะครับ บางคนเนี่ยปิดความคิดเห็นไว้นะครับ อันนี้คิวแนะนำให้เปิดไปเลยนะครับผม เพิ่ม engagement ให้กับตัวเองนะครับผม แล้วก็เนื้อหาตัวนี้นะครับสร้างโดย AI อันนี้ก็ควรเปิดไว้นะครับผมเพื่อให้คนที่เข้ามาดูคลิปของเราเนี่ยรับรู้ว่าภาพคนอยู่ในคลิปเนี่ยเป็น AI นั่นเองนะครับ โอเค หลังจากที่เราทำการเตรียมทุกอย่างเรียบร้อยเนี่ยเราก็โพสต์คลิปลงไปได้เลยนะสำหรับใครที่อยากดูคลิปตัวนี้เนี่ยคุณก็สามารถที่จะคลิกลิงก์นะเดี๋ยวคิวทิ้งไว้ตรง description นะครับว่าตัวเนื้อหาตัวนี้เนี่ยเป็นยังไงนะครับแบบเต็มนั่นเองนะแต่คิวพูดตรงว่าแบบนี้อาจจะขายได้นะแต่ไม่ได้ดีมากหรอกแต่ให้คุณลองทำดูก่อนนะเดี๋ยวคิวจะพาไปดูนะครับแบบที่เขาขายดีๆเนี่ยเขาเป็นยังไงนั่นเองนะโอเคครับนี่ก็คือแบบที่1นะครับที่เปลี่ยนจากรูปภาพนะครับแล้วก็ให้กลายเป็นวิดีโอนะครับแล้วก็ขายดีมากๆนะวิดีโอนี้นะครับมีคนกดใจถึง 352,200 นะครับแล้วก็แนบถึง 8 สินค้าเลยนะครับผมแบบนี้คุณก็สามารถที่จะเอา AI ตัวเมื่อกี้ที่เป็นภาพนะครับแล้วก็มาตัดวางตัดวางแบบนี้ก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับก็ไม่ได้ยากเลยนะถ้าเกิดคิวสอนไอการตัดต่อแบบเมื่อกี้ในคลิปนี้นะครับคลิปนี้จะกลายเป็นคลิปสอนตัดต่อคลิปวิดีโอทันทีนะครับเพราะมันนานมากๆโอเคครับหรือว่าเราจะใช้ AI ตัวเมื่อสักครู่นี้นะครับมาทำเป็น AI ในการขายของแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับแล้วก็แนบตะกร้าได้เหมือนกันนั่นเองนะครับผมก็มีเยอะแยะมากมายนะตอนนี้ณปัจจุบันที่เอา AI นะครับมาขายของแทนเราเนี่ยก็สามารถทำแบบนี้ได้นะ
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเทคนิคในการเอา AI มาเป็นนางแบบให้กับเสื้อผ้าของเราแบรนด์ของเราหรือว่าแบรนด์อื่นๆที่เราอยากไปทำ affiliate ทำนายหน้าโดยที่เราไม่อยากโพสต์ตัวเองลงไปนะครับผมคิวเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยมีโจทย์เหมือนกันกับคิวนะคนที่ไม่ชอบออกกล้องเนี่ยก็จะบอกว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงให้เราขายสินค้าโดยที่เราไม่จำเป็นต้องมีหน้าของเราลงไป หรือว่า มีมือของเราลงไปมันจะมีวิธีไหนได้บ้าง อีกหนึ่งวิธีวิธีนี้เนี่ยครับก็สามารถที่จะสร้างรายได้ได้นะครับ บางคนนะครับใช้เทคนิคนี้นะครับไปปรับเปลี่ยนนิดหน่อยนะครับก็สามารถสร้างยอดขายได้หลักหมื่นหลักแสนบน TikTok ครับผมก็ก่อนที่จะจบคลิปนี้กันไปนะครับคิวก็ขอฝากครับตัวกดปุ่มสมัครสมาชิกนะครับระดับซูเปอร์ขึ้นไปนะครับณปัจจุบันนี้นะครับเพียง 450 บาทเนี่ยคุณสามารถได้รับคอร์สพิเศษของคิวนะครับสูงสุดถึง 3 คอร์สเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นคอร์ส Shopee นะครับคอร์ส Lazada แล้วก็คอร์ส TikTok นะครับผมซึ่ง 3 คอร์สนี้นะครับราคาเต็มนะครับอยู่ที่ 10,000 บาทนะครับวันนี้คุณจ่ายแค่เพียงเดือนละ 450 บาทเนี่ยคุณก็สามารถเข้าไปเรียนรู้ได้แล้วครับผมและยังมีเนื้อหาอีกเยอะแยะมากมายเลยครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม